มาแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวที่สำคัญที่สุดนะคะ บนภูเขาฟูจิที่ญี่ปุ่น จุดนี้ความสูงประมาณ 2,270 เมตรนะคะ ดูรอบๆนะคะ ตอนนี้ เราขึ้นมาถึงจุด ที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะมา ชมวิวกันจุดนี้นะคะ แต่ ช่วงนี้ เป็นช่วงโควิด จะเห็นว่า นักท่องเที่ยวน้อยลงนะคะ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็รอบๆไปก็จะเป็น ยอดเขาของ ฟูจินะคะ ไกลๆสูงๆ แต่ขึ้นไม่ได้ค่ะ ตอนนี้ขึ้นไม่ได้นะคะ เขาปิดแล้ว เราไม่สามารถขึ้นไปข้างบนได้นะคะ มันจะมีทางเดินขึ้นไปถึง สุดยอดเลยนะคะ แต่ว่าใช้ระยะเวลา หลายชั่วโมงนะคะ จากจุดที่เราอยู่ก็ ถ้าเดินไปก็ประมาณ ความสูงก็จะประมาณนั้น ตรงนี้เราก็ดูบริเวณนี้รอบๆไปก่อน เพราะว่า ร้านค้าก็ ปิดทำการเยอะ ก็มีโอกาสได้แค่ มาชมถึงจุดนี้จุดเดียวนะคะ เพราะว่า เขาปิดนะคะ ปิดไม่ให้ขึ้นไปข้างบนนะคะ เที่ยวชมไปเล็กๆน้อยๆในบริเวณ ตรงนี้ไปก่อนนะคะ ดูบริเวณรอบๆนะคะ ร้านค้าแล้วก็ร้านอาหารส่วนใหญ่ก็ปิดนะคะ เพราะว่า จำนวนนักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีแล้ว มีก็ อาจจะเป็นคนในประเทศภายในประเทศของเขา ก็จะเห็นว่า เงียบ เท่าที่เคยดูในสารคดีหรือ จากที่นักท่องเที่ยวหลายๆท่านได้มาเที่ยวที่นี่ก็จะเห็นว่า ด้านล่างนะคะจะมีที่จอดรถบัส แต่ว่าไม่มีรถบัสสักคันเลยตอนนี้ แล้วจุดนู้นก็จะเป็น ทางเดินด้วยเท้านะคะ เดินขึ้นเขา แต่ตอนนี้เขาปิดแล้ว ไม่สามารถเดินไปได้แล้วนะคะ พวกเราก็จะมาอยู่กันได้แค่ถึงจุดนี้นะคะ ก็จะเห็นได้แค่รอบๆบริเวณนี้ ไม่สามารถไปไหนได้มากกว่านี้นะคะ ก็ถือว่าเรามีได้โอกาสได้มาแล้ว เดี๋ยวจะลงไปดู รอบๆบริเวณนี้นะคะ ว่ามี ร้านค้าที่ไหนบ้าง ที่ยังเปิดอยู่ ก็ ไปพร้อมๆกันนะคะ ลมเย็นมาก เย็นเฉียบเลย ไม่รู้ว่าตอนนี้กี่องศาเอ่ยที่นี่ ยังไม่ได้ดูเลย ก็จะประมาณขนาดนี้นะคะ เมื่อก่อนจะคึกคักมาก อ๋อ ยังมีร้านค้าอยู่ บ้างนิดหน่อย เดินชมไปรอบๆนะคะ ทางเดินขึ้นเขาฝั่งนู้น ตอนนี้ไม่เปิดทำการนะคะ ไม่มีใครสามารถเดินขึ้นไปได้แล้ว แต่เดี๋ยวเราจะมาเดินดูกันรอบๆ เริ่มเหนื่อยละ อากาศเย็นแล้วก็ปวดแก้วหูมากๆ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะที่ว่า เป็นเส้นทางที่จะขึ้นไปข้างบนนู้นนะคะ แต่เราไม่สามารถขึ้นไปได้แล้วนะ ปิดแล้วเรียบร้อยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปดูที่อื่นกันนะคะ รู้สึกว่าจะมีศาลเจ้า 神社行こうか。神社のところ行こうかな。มองไป สุดลูกหูลูกตาก็จะมีเมฆหมอกนะคะ เหมือนกับว่าเราอยู่บนสวรรค์เลยค่ะ แต่อากาศเย็นมาก ตอนนี้มือเย็นหมดแล้ว ลมแรงมากเลย เดี๋ยวจะพาไปเดินดูศาลเจ้าแป๊บนึง จะมีศาลเจ้าอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงไหนเอ่ย นี่ค่ะคือศาลเจ้าที่เราจะ เดินเข้าไปนะคะสักการะ คาดว่าช่วงที่มีนักท่องเที่ยวเยอะคงจะเต็มไปหมดเลยเนาะ จะมีคนมาเที่ยวเยอะมาก บริเวณศาลเจ้านะคะรอบๆบริเวณศาลเจ้า อากาศข้างบนเย็นมาก เดินไปเดินมาหอบเลย โอเคเราก็จะถ่ายได้แค่ตรงนี้นะคะเพราะว่าศาลเจ้าเขาจะ ไม่อาจจะไม่ให้ถ่ายรูปเนาะ เราก็จะดูได้แค่บริเวณนี้ เพราะว่าอาจจะเป็นกฎของเขาหรือเปล่าเราไม่รู้นะ บริเวณรอบๆนะคะ บริเวณรอบๆค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะเดิน ต่อนะคะ ลมออกหูแล้วเนี่ย ตรงไหนดีเอ่ย ไปกัน เดินไปรอบๆ 疲れた。ひやひやなってるな。手が
10分ぐらい
もう一個のジャケット。する。
見えてる。
จะเดินขึ้นไปบนเนิน เดินไปบนเนินแล้วเราจะไปส่องดูก้อนเมฆอีกที
Round, Nunca
นี่ค่ะ บริเวณรอบๆเทือกเขาฟูจินะคะ ก็ จะเต็มไปด้วย ก้อนเมฆสวยงามมากค่ะ แล้วก็เนี่ย มองไปข้างบนนะคะ เราจะมองเห็นว่าบนยอดเขา จะมีหิมะนะคะ เพราะข้างบนอากาศเย็นมาก ขนาดตรงนี้ มือเย็นหมดแล้วค่ะเช็ด มือชาหมดแล้วค่ะ หอบเลยค่ะหอบเพราะความกดอากาศ ปวดแก้วหูหมดเลย สวยงามมากค่ะ เก้าอี้ตรงนี้นะคะ ด้านล่างเก้าอี้จะมีหินใช่ไหมคะสังเกตได้นะคะ หินตัวนี้ เป็นลาวานะคะเป็นลาวา ที่ได้มาจาก ภูเขาไฟนะคะ หิน ที่เกิดจากภูเขาไฟนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ สำหรับเทือกเขาฟูจินะคะ ภูเขาไฟ ตำนานนะคะ ภูเขาไฟในตำนาน แห่งนี้นะคะ ได้มาแล้วนะคะดีใจมาก สดชื่น อากาศดีมากค่ะแต่ว่าเย็นมาก โอเคค่ะ แล้วเจอกัน ต่อไปนะคะคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ